สวัสดีครับครูแจ็คครับพลวศินสารธรรมครับ วันนี้ครูแจ็คจะสอนในเรื่องของพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยานะครับ แล้วก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการสถาปนากรุงศรีอยุธยานะครับ ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ สำหรับการสถาปนาอาณาจักรกรุงศรีอยุธยานี่นะครับ เกิดขึ้นจากการร่วมมือกันของแคว้นสุพรรณภูมินะครับ หรือสุพรรณบุรีในปัจจุบันนะฮะและแคว้นละโวนะครับ หรือจังหวัดลพบุรีในปัจจุบันนะครับ ทั้งสองแคว้นนะครับเป็นศูนย์รวมอำนาจทางการเมืองในบริเวณภาคกลางของประเทศไทยในปัจจุบัน โดยสุพรรณบุรีเนี่ยมีอำนาจทางซีกตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ส่วนลพบุรีมีอำนาจทางซีกตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา แคว้นสุพรรณภูมิหรือสุพรรณบุรีนี่นะครับ มีพัฒนาการสืบเนื่องมาเป็นเวลาร้อยปีนะครับ หลายร้อยปีเลยนะครับ และเป็นแคว้นที่มีความเข้มแข็งทางด้านกำลังทหารอีกด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับได้แก่ชุมชนโบราณอำเภออู่ทอง ปัจจุบันก็คือบริเวณที่ตั้งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทองนะครับ และยังมีโบราณหลายแห่งเลยนะครับ ที่บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองของแคว้นสุพรรณภูมิ นอกจากนี้ยังมีหลักฐานแสดงให้เห็นถึงการนับถือนะครับ พระพุทธศาสนานิกายเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์ และ พระพุทธศาสนานิกายมหายานในแคว้นสุพรรณภูมิรวมอยู่ด้วย อย่างเช่น พระปรางวัดมหาธาตุนะครับ ที่ยังมีหลักฐานเจดีย์หลงเหลืออยู่นะครับ แคว้นละโวนะครับ หรือลพบุรีครับ ในอดีตก็สันนิษฐานว่านะครับละโวอาจเป็นเมืองสำคัญของอาณาจักรทวารวดีทางด้านตะวันออก ขณะที่เมืองนครปฐมนะครับ อู่ทองสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นเมืองสำคัญทางด้านตะวันตกนะครับ ในช่วงหนึ่งนะครับละโวมีความเจริญรุ่งเรืองด้านวัฒนธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ พระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองมากที่สุดนะครับ ละโวเริ่มรับวัฒนธรรมต่างๆจากอาณาจักรขอมหรือเขมรนะครับ ในสมัยนั้นที่มีอาณาจักรที่ใหญ่ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ต่อมาครับอาณาจักรขอมเริ่มเสื่อมอิทธิพลลงนะครับ ทำให้อยุธยาซึ่งเคยขึ้นต่อขึ้นต่อละโวเนี่ยค่อยๆพัฒนาการกลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่แทนละโว ในการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีในพศหนึ่งแปดเก้าสามนะครับของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง ปรากฏหลักฐานว่านะครับกรุงศรีอยุธยาตั้งขึ้นในเมืองเก่าเดิมที่มีชื่อว่าอโยธยาซึ่งมีมาก่อนแล้วนะครับ และเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ระหว่างเมืองสุพรรณบุรีและเมืองลพบุรีนั่นเองนะครับ ประวัติความเป็นมาของพระเจ้าอู่ทอง สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะครับ ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี มีพระนามเดิมว่าพระเจ้าอู่ทอง ไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่านะครับ พระองค์สืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ใด หรือประสูติที่เมืองใด มีเพียงข้อสันนิษฐานนะครับ ซึ่งพยายามจะบอกที่มาของพระเจ้าอู่ทองแตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งครูจะยกมาสามคนนะครับ สามท่านที่จะอธิบายเรื่องราวที่มาที่ไปของพระเจ้าอู่ทอง คนที่หนึ่งครับ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ สันนิษฐานว่านะครับ พระเจ้าอู่ทองเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าชัยสิริ ที่เคยครองเมืองฝางนะครับ ปัจจุบันอยู่ในเขตจังหวัดเชียงใหม่นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีการสืบเชื้อสายมาต่อเนื่องนะครับ จนมาถึงเกิดพระเจ้าอู่ทองขึ้นนะครับ ซึ่งพระเจ้าชัยสิริเนี่ยหรือพระเจ้าสิริชัยเชียงแสนเนี่ยนะครับ ได้อพยพผู้คนจากเมืองฝางมาตั้งอยู่ที่เมืองชัยสิริหรือสิริชัย ซึ่งน่าจะเป็นนะครับเมืองนครปฐมในปัจจุบันก่อนจะมาสร้างกรุงศรีอยุธยาขึ้นครับ คนที่สองครับเกิดจากพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับ ท่านทรงบอกว่านะครับ พระเจ้าอู่ทองเนี่ยเป็นราชบุตรเขยของพระเจ้าสิริชัยเชียงแสน ได้รับราชสมบัติสืบพระราชวงศ์ทางพระมเหสี ของราชสมบัติอยู่หกปีนะครับ จึงเกิดโรคหา หรือที่เราเรียกว่าอหิวาตกโรคนะครับ ขึ้นในพระนคร จึงทรงย้ายราชธานีมาตั้งที่เมืองศรีอยุธยาแทน ส่วนคนที่สามนั้นนะครับ พงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับฟานฟีดนะครับ หรือว่าเยเรมิสฟานฟีดแต่คนไทยเรียกว่าวันวริศนะครับ สันนิษฐานว่านะครับ พระเจ้าอู่ทองนะครับ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าแผ่นดินที่ปกครองแว่นแคว้นในประเทศจีน แล้วถูกเนรเทศมาอยู่ที่เมืองปัตตานีนะครับ และเดินทางผ่านมาทางเมืองนครหรือนครศรีธรรมราชเดิมธรรมราชนั่นเองนะครับ เมืองกุยบุรีในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และมาสร้างเมืองที่พิพรีหรือเพชรบุรีนะครับ ภายหลังจึงมาสร้างเมืองอยุธยา ตัวอย่างข้อสันนิษฐานต่างๆเหล่านี้นะครับ ยังไม่อาจสรุปได้ว่าข้อสันนิษฐานใดที่น่าจะถูกต้องและในอนาคตอาจจะมีข้อสันนิษฐานอื่นๆนะครับ ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ ส่วนสามท่านก็จะเห็นมีความแตกต่างกันนะครับสองท่านแรกก็จะบอกว่ามาจากทางเหนือทางเชียงใหม่ใช่ไหมครับ ส่วนคนที่สามท่านที่สามก็จะบอกว่ามาทางใต้มาเป็นเชื้อสายของจีนอย่างนี้นะครับ ทุกอย่างก็ต้องมีองค์ประกอบของหลักฐานเป็นตัวสำคัญในการที่จะวิเคราะห์ข้อมูลประเมินความน่าเชื่อถือต่างๆ ปัจจัยสำคัญในการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี การที่สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะครับ พระเจ้าอู่ทองนะครับ ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี มีปัจจัยสำคัญดังนี้หนึ่งนะครับ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระเจ้าอู่ทอง เคยเป็นราชบุตรเขย ของเจ้าครองแคว้นสุพรรณบุรีมาก่อน แสดงว่าต้องเคยเป็นเจ้าเมืองใหญ่ มีอำนาจทางการเมืองสูงใช่ไหมฮะเพราะมีเมืองสุพรรณบุรีและเมืองลพบุรีซึ่งมีความสัมพันธ์ฉันเครือญาติ เป็นฐานอำนาจสำคัญในการสนับสนุน นี่คือข้อแรกนะครับก็คือเป็นราชบุตรเขย แล้วก็มีความสัมพันธ์ฉันเครือญาตินะครับ กับเมืองสุพรรณบุรี แล้วก็เมืองลพบุรีนั่นเอง สองครับ บริเวณที่ตั้งของกรุงศรีอยุธยานะครับ เป็นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำสำคัญสำคัญสามสายไหลผ่าน ได้แก่ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำลพบุรี และแม่น้ำป่าสัก ไหลมาบรรจบกันและล้อมรอบราชธานี ทำให้บริเวณดังกล่าวอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกนะที่ดินที่ไหนมีน้ำนะครับ มีฝนตกนะครับ มีดินดีก็จะเหมาะสมกับการเพาะปลูกนะครับ สามครับ กรุงศรีอยุธยานะครับ ตั้งอยู่ใกล้ปากแม่น้ำที่ติดกับทะเลนะครับ จึงทำให้สะดวกต่อการค้าขายกับต่างชาติ โดยเฉพาะการค้าขายกับจีน และสามารถซื้อหาอาวุธจากต่างชาติได้สะดวก นี่ก็สำคัญนะ เพราะว่าการค้าขายก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีรายได้นะครับ มีเศรษฐกิจที่ดีนะครับทำให้เจริญรุ่งเรืองได้ง่าย สี่ครับ อาณาจักรเขมรนะครับ ซึ่งเคยมีอิทธิพลทางการเมืองในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ได้เสื่อมอำนาจลง ขณะเดียวกันสุโขทัยและล้านนาก็กำลังสร้างบ้านเมืองของตน เปิดโอกาสให้อยุธยาเนี่ยรวมกำลังกับสุพรรณบุรีและลพบุรี สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลางอำนาจของอาณาจักรใหม่ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับว่าพออาณาจักรเขมรเสื่อมอำนาจลงไป และสุโขทัยกับล้านนาก็ไม่มีความพร้อมเนี่ย ซึ่งทำให้อยุธยาที่มีความพร้อมมากกว่า ก็สามารถที่จะรวมเป็นศูนย์กลางอำนาจ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองปรับเป็นการสถาปนาที่ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาขึ้นมาได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนนะครับ วันนี้ทุกคนก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นนะครับ ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร มีปัจจัยใดบ้างที่ทำให้กรุงศรีอยุธยาสามารถสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นราชธานีขึ้นได้นะครับ นอกจากสถาปนาตัวเองขึ้นมาได้แล้วเราจะเห็นว่าปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับ ส่งผลให้อยุธยาเนี่ยมีอายุเป็นราชธานียาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีนะครับ ถือว่ายาวนานที่สุดของไทยด้วยนะครับ ก็นะครับไว้เรียนกับครูแจ็คใหม่ในเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ